หนูเดินทางสายนี้มาตั้งแต่เด็ก เรามีความสุขกับการได้ทำมันได้ express ตัวเองผ่านการร้องเพลงเงี้ยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแตงกวาค่ะ นางสาวณัฐอร วัฒนปกรณ์ค่ะ ปัจจุบันอายุ 17 ศึกษาอยู่ชั้นม.6 โรงเรียนอำนวยศิลป์ค่ะ เป็นคนยิ้มง่าย เวลาคนชวนคุยอะไรเงี้ยก็จะยิ้มเพลิดเพลินกับคนอื่น เป็นนักร้องนำโรงเรียนค่ะ ทั้งวงออเคสตราแล้วก็วง band ด้วยค่ะ ก็จะมีแสดงทั้งในโรงเรียนแล้วก็ตามงานสยามก็เคยแสดงมาแล้วค่ะ อยากเป็นศิลปินค่ะ ก็คือหนูเดินทางสายนี้มาตั้งแต่เด็กน่าจะประมาณ 6 ขวบ คือเริ่มขอแม่ไปเรียนร้องเพลงค่ะ ก็คือฝึกร้องเพลงมาเรื่อยๆ จนสักพักเรารู้สึกว่าเราเริ่มมีความสามารถที่เราสามารถไปออดิชั่นตามงานต่างๆ ได้แล้ว มีการเริ่มออดิชั่นเมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้วค่ะ ตามงานต่างๆ แล้วก็มาได้ที่นี่ค่ะ ก็รู้สึกดีใจมากกับโอกาสครั้งนี้ค่ะคือจริงๆ แล้วแม่บอกว่าหนูร้องเพลงได้ก่อนที่จะพูดชัดอีก ไปเรียนร้องเพลงปุ๊บก็แบบรู้สึกว่าเรามีความสุขกับการได้ทำมันได้ express ตัวเองผ่านการร้องเพลงเนี้ยค่ะ I was fire, yeah, we both here and now it's not working anymore. Don't wanna fight no more. เป็นกีตาร์ค่ะ ตัวนี้ค่ะ <laughs> คุณพ่อทำธุรกิจกีตาร์ค่ะ ขายกีตาร์เปิดร้านกีตาร์หนูก็เลยรู้สึกว่าตัวนี้มีความสัมพันธ์กับชีวิตหนูมากๆค่ะ ขอบคุณที่ไม่ยอมแพ้ต่อความใฝ่ฝันของตัวเอง ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยแล้วก็ต้องซ้อมหนักมาก แต่ว่าวันนี้มันมาถึงแล้ว ขอให้พัฒนาตนเองแล้วก็สู้ต่อไปเรื่อยๆ